สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะคุณโต้ง
สวัสดีครับ คุณผู้ฟังแล้วก็คุณผู้ชมนะครับ นี่คือรายการ Give Me Five Podcast นะครับ Podcast ที่จะพาทุกท่านไปเรียนรู้เรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับชีวิตคนทำงานทั้งที่ทำงานมานานแล้วกำลังทำงานอยู่ หรือว่าเป็น first jobber วันนี้เราทักทายคุณผู้ฟัง แล้วก็บอกว่าคุณผู้ชมด้วย เพราะว่าตอนนี้เรามีภาพขึ้นไปที่ YouTube Podcast แล้วนะครับอาจารย์ครับ
ใช่ค่ะคุณโต้งแอบตื่นเต้นเล็กน้อย
นั่นนะสิครับ <laughs> ผมจะเห็นได้ว่ามีความประหม่าเล็กน้อยของผู้ดำเนินรายการทั้งสองท่านนะครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึง
ค่ะ
EP ที่ 31 แล้วเร็วมาก เร็วมากนะครับ
อืม
ใครยังเพิ่งเป็นแฟนคลับใหม่ของเราเนาะก็ไปติดตามรับฟังตั้งแต่ EP ที่ 1 ถึง EP ที่ 30 ได้เลย โอ้มีเรื่องราวน่ารักน่ารักมากมาย แล้วก็
อืม
10 EP ล่าสุดเนี่ยเรามีแขกรับเชิญเสียงทุ้มลุ่มลึกมาพูดคุยกับเราด้วย
ค่ะ ค่ะคุณกฤษค่ะน่าฟังมากด้วยเรื่องกฎหมายด้วยเรื่องแรงงานสัมพันธ์น่าสนใจเลยค่ะ
ครับผมวันนี้ครับอาจารย์ปุ๋ยเราจะมาพูดคุยกับเรื่องดีๆที่อยู่ใกล้ตัวเราใกล้ซะบางทีก็ใกล้เกินไปจนมองไม่เห็นครับอาจารย์
ใช่แล้วเรามองผ่านไปเราไม่ได้สนใจอะเราลืมไปเลยค่ะ
ใช่แต่จริงๆแล้วเรื่องที่เรานำมาฝากคุณผู้ฟังคุณผู้ชมในวันนี้เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งดีๆรอบตัวเราหลายๆอย่างเลย
อืมใช่
อาจารย์เฉลยเลยดีกว่าว่าสิ่งนั้นก็คือ
อาจารย์ถามคุณโต้งก่อนอย่างนี้ดีกว่าคุณโต้งเคยไหมคะ
ครับผม
ทำงานเสร็จเหนื่อยล้ามากเลยเรากลับไปบ้านแล้วก็ความที่เพลียเหนื่อยไม่ยอมอาบน้ำ
ครับ โอ้เป็น แต่ก่อนเป็นบ่อยเลยครับตอนสมัยเป็น first jobber เป็นบ่อยเลยครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้แหม ขอคลีนตัวเองสักหน่อยแล้วกันครับก่อนที่จะ
เนาะ อืม
ไปที่เรียกว่าเป็น quality sleep เนาะอาจารย์แต่ว่าตอนเป็น
ค่ะ
first jobber นี่เป็นบ่อยเลยครับ
หลับไปเลยใช่ไหมคะ
หลับไปเลยครับ
แล้วก็เช้าทีเดียว
เช้าทีเดียวเลย
สรุปอาบน้ำวันละหนึ่งครั้ง
<laughs>
ค่ะอุ้ยคุณโต้งอย่างแค่นั้นจะเล่าให้ฟังนิดหนึ่งก่อนที่เข้าเรื่องเนาะอันนี้เป็นแบบเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแถมตอนที่อาจารย์ไปเรียนปริญญาโทที่อเมริกา
ครับ
ที่นั้นก็หนาวมากตอนที่เรียนปโทเนี่ยทำวิทยานิพนธ์
ครับ
7 วัน 7 คืนค่ะ
อืม
แต่ว่าเช็ดตัวนะ
อ๋อ
แล้วก็ไม่ได้สระผมเลย
ครับ
ใช้แป้งค่ะ
ครับ
แล้วก็เอาผ้าชุบน้ำแล้วก็เช็ดตัวแต่น้อยก็ต้องทำความสะอาดค่ะคือต้องบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศเมืองร้อนใช่ไหมคะ
อืม ใช่ครับใช่
เราคนไทยคุ้นกับการอาบน้ำมาก
ครับ
บางทีคนมาจากต่างบ้านต่างเมืองมาถึงเมืองไทยเฮ้ยทำไมคนไทยขยันอาบน้ำจังเลย
อืม
นะอาบเช้าอาบเย็น
ครับ
บางทีเขาแบบว่าอย่างที่อาจารย์ทำไงอาทิตย์ละครั้ง <laughs> บางคนก็2-3 วันครั้งแต่ว่าอยากถามคุณโต้งว่าความรู้สึกหลังจากที่เราอาบน้ำแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ เอาตั้งแต่ตอนอาบเลยครับมันจะโล่งโปร่งเบาสบายแล้วบางทีก็คิดงานออกด้วยนะครับ
อืม อืม เนาะ อา
ในช่วงขณะที่อาบน้ำเนี่ย
ใช่เลยเนาะมีลูกศิษย์ของอาจารย์คนหนึ่งนะเขาบอกอาจารย์ผมอะชอบใช้ความคิดตอนที่อาบน้ำ
ครับ อืม
เพราะผมรู้สึกกำลังสบายเนื้อสบายตัวแล้วก็สบายใจ
ครับ
คิดทำธุรกิจคิดกลยุทธ์คิดแผนต่างๆโอ้โฮมันพรั่งพรูออกมาเลยค่ะ
อืม
เนาะดีไหมคะ
EP นี้เป็น EP ว่าด้วยการอาบน้ำหรือเปล่าครับเนี่ย
อาจารย์จะพูดเน้นเรื่องความสะอาดค่ะมันเป็นเรื่องความดีใกล้ๆตัวเรา
อ๋อ ความสะอาดนะครับอาจารย์
ใช่แต่เมื่อกี้พูดถึงแบบอะไรผลดีของการที่เราได้ชำระล้างร่างกายนะ
ครับอาจารย์
ความสะอาดแล้วมันเป็นยังไง
ครับ
อันนี้ความสะอาดว่าเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวเพราะว่าอะไรคะจริงๆแล้วในแต่ละวันของเรายิ่งเราอยู่เมืองร้อนอย่างที่อาจารย์บอกไปแล้วเนาะเหงื่อมันออกง่ายมากเลยแต่เมื่อไหร่เนี่ยถ้าเรายังไม่มีโอกาสอาบน้ำสมมติระหว่างวันนะเราแค่มีผ้าเย็นนะเช็ดตัวเราก็รู้สึกชื่นใจสดชื่นขึ้นมาละ
ครับ
เราก็ไปต่อของเราได้
อืม
นี่จึงที่บอกว่าความสะอาดเนี่ยเราก็ชอบอะใช่ไหมคะเราชอบบ้านเมืองที่สะอาดชอบบ้านของเราที่สะอาด ออฟฟิศของเราสะอาดมันก็น่าทำงานใช่ไหมคะคุณโต้ง
ใช่ครับใช่
เนาะน่างั้นตรงนี้อยากจะมาเชิญชวนทุกท่านนะคะมาดูกันว่าเรามาสร้างบรรยากาศที่ดีในการทำงานโดยการที่ช่วยกันรักษาความสะอาด
ครับผม
เนาะแต่ความสะอาดมันต้องเริ่มที่ตัวเราก่อน
เริ่มต้นที่ตัวเราก่อนเลยเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่
ก็จริงๆแล้วเราฝึกได้ตั้งแต่วัยเด็กเลยไหมครับ วัยเด็กเลยยิ่งวัยเด็กยุคนี้เนาะที่โตมากับโควิดเนี่ยเด็กน่าจะคุ้นเคยเหมือนกันเพราะว่าโดนคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจับล้างมืออยู่บ่อยครั้งนะครับจับล้างมืออยู่บ่อยครั้งเพราะฉะนั้นถ้าเราอาศัยช่วงวิกฤตตรงเนี้ย
อืม อืม ใช่ ใช่ อือฮึ
ให้เป็นโอกาสในการปลูกฝังนิสัยรักความสะอาดให้กับ
อืม
น้องๆเด็กๆแล้วก็ปลูกฝังตัวเราเองด้วยเนาะเพราะว่ามันพัฒนาได้ไม่มีที่สิ้นสุดเรื่องความสะอาด
ใช่ ใช่ ค่ะโอ๊ยตรงนี้เป็นไอเดียที่ดีมากเลยนะเพราะว่าอะไรคะสังเกตไหมตอนนี้ทุกคนก็จะพกเนาะต้องมีเจลแอลกอฮอล์
ครับ ครับผม
มีผ้าเช็ดทำความสะอาดนู่นนี่
แม้ว่าโควิดจะจางแล้วก็ตามใช่ครับ
ใช่หน้ากากอนามัยก็ยังต้องใส่อยู่ใช่ไหมคะอืมเนาะมันก็เป็นการป้องกันนะเพราะจริงๆแล้วโรคภัยไข้เจ็บของเราอะก็เกิดมาจากความบางทีจากเชื้อโรค
ใช่ครับใช่ ครับ
ก็จากความไม่สะอาดเนี่ยแหละ
อืม
อืมนี่ที่อาจารย์เล่าเนี่ยนิดหนึ่งก็คือว่ามีสังเกตพอดีคุณแม่เล่าให้ฟังตอนที่พี่สาวยังเป็นเบบีนะเด็กๆทารกนอนแบเบาะอยู่เลยปรากฏว่าไงรู้ไหมคะถ้าเมื่อไหร่
ครับ
ที่เด็กน้อยเนาะไม่ว่าจะขับถ่ายนะจะปัสสาวะจะอุจจาระมาของพี่สาวนี่เขาแบบเป็นคนที่รักความสะอาดมากตั้งแต่วัยเด็กเลย
อืม ครับ
เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่เนี่ยเขาแบบ อุจจาระปัสสาวะมาเขาจะร้องเลยนะ
ครับผม
แม่นี่อยู่ไม่ได้เลยนะต้องแบบรีบมาทำความสะอาดมาเช็ดทำความสะอาดให้เลยต้องมาเปลี่ยนผ้าอ้อมให้
อื ม โอ้เรียกว่าปลูกฝังกันตั้งแต่เป็นวัยทารกทีเดียวก็คือแต่ก็ต้องเกิดจากคุณพ่อคุณแม่ที่เริ่มปลูกฝังใช่ไหมครับก็คือไม่่ปล่อยให้ลูกเนี่ยนอนจมอยู่ในกองผ้าอ้อมเนาะอาจารย์
อืม อืม ใช จมอยู่ในกอง <chuckles> ใช่ แล้วสมัยก่อนเป็นผ้าอ้อมนะคุณโต้งมันไม่ได้มีแพมเพิร์สอย่างสมัยนี้
อืม ครับ ครับผม
โอ้คุณแม่ก็ต้องคอยเปลี่ยนผ้าอ้อมคอยซักให้
เรียกว่าทั้งคืนทั้งคืน
ใช่ถ้าเมื่อไหร่เลอะปุ๊บต้องเปลี่ยนเลยเขาไม่ยอมแล้วเขาจะนอนร้องอยู่นั่น
แสดงว่าเด็กเนี่ยก็จะคุ้นเคยกับความสะอาดตั้งแต่ วัยแรกเกิดเลยใช่ไหมครับอาจารย์พอโตมา
อืม เขาก็คุ้นชิน
เมื่อ ก็จะคุ้นชินแล้วก็พัฒนานิสัยนี้ขึ้นไปเรื่อยๆ
ใช่ ใช
โอ้ตรง่นี้น่าศึกษามากเลยเพราะว่ามี่ประเทศหนึ่งเนาะที่ดังไปทั่วโลกเรื่องความสะอาดนั่นก็คือประเทศญี่ปุ่น
ใช อืม โอ้ใช่หลายคนคงไปเที่ยวแล้วก็จะชอบแล้วก็ประทับใจมาก
เคยเห็นภาพน้ำท่วมที่ประเทศญี่ปุ่น น้ำท่วมหนักเลยนะครับ
อืม ค่ะ
แต่ว่าน้ำยังใส <chuckles> กิ๊งเลยไม่มีขยะสักชิ้นเลย
แล้วไม่มีอะไรลอยเนาะเออไม่มีอะไรลอยมากับสายน้ำใช่ไหมคะอานั่นแหละ
ใช่ ครับโอ้น่า
แล้วจริงๆหลายคนน่ะชอบบอกไปเวลาไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นชอบอะไรเพราะอ๋อญี่ปุ่นสะอาด
ครับ
ใช่ไหมคะแล้วก็จะประทับใจแต่จริงๆเรามัวแต่คิดแต่ว่าเฮ้ยเขาทำสิ่งที่ดีๆต้องบอกว่าความสะอาดมันต้องเกิดขึ้นจากการร่วมมือร่วมใจ
ครับ
ร่วมแรงของทุกๆคน
น่กลับมา
ทุกคนมีส่วนรับผิดชอบ
ใช่ครับกลับมาต่อตรงที่อาจารย์ปุ๋ยเล่าเรื่องว่า
อืม
พี่สาวของอาจารย์ใช่ไหมครับไม่ทิ้งน้องเด็กให้จมอยู่กับกองอึกองฉี่ในผ้าอ้อม
ใช่ อืม อือฮึ ค่ะ ใช่แล้ว
ตรงนี้เราพัฒนาต่อยังไงได้บ้างครับอาจารย์
พอโตขึ้นเขาก็จะเป็นคนที่มีนิสัยรักความสะอาด
อืม
แล้วแบบว่าคือเสื้อผ้าเขาก็ต้องเนี๊ยบนะต้องดีต้องดูแลคือมันจะกลายเป็นนิสัยเป็นการฝึกนิสัยในตัวเลย
ครับ ครับ
แล้วพอเวลาโอ้โฮลายมือเขาสวยมากเลยนะ เขียนเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามสมัยก่อนยังไม่มีคอมพิวเตอร์ขนาดนี้นะต้องเขียนสมุดพกรู้จักสมุดพกไหมคะ
อืม ครับ ครับสมุดพกครับอาจารย์
อานั่นแหละครูประจำชั้นก็จะให้เขาเขียนสมุดพกให้กับเพื่อนๆในห้องเพราะจะต้องเขียนผลการเรียนของนักเรียนแต่ละคนไงคะ
อืมครับ
เขียนชื่อเขียนนามสกุลอะไรอย่างเงี้ยส่วนสูงน้ำหนักที่คอยเช็คเนี่ยพี่สาวจะได้รับตรงเนี้ยได้คอยช่วยคุณครูด้วย
กลับไปที่คุณผู้ฟังคุณผู้ชมกันบ้างนะครับลองไล่เรียงย้อนหลังถึงความสะอาดในวัยเด็กของตัวเองเนาะไล่มาจนวัยกลางคนจนวัยโตแล้วหรือบางคนก็หนูยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลยผมว่าแต่ละคนก็น่าจะมีประสบการณ์เกี่ยวกับความสะอาดไม่ด้านใดก็ด้านหนึ่งเนาะบางคนอาจจะเป็นเรื่องของความสะอาดในห้องครัว
อืม อืม อืม
นะครับอย่างผมเนี่ยก็จะเป็นสายลักไก่นะครับคุณแม่บอกให้ไปล้างผักหน่อยนะครับเราก็จะล้างรอบเดียวเนาะเร็วๆแต่คนที่เขารักความสะอาดเนี่ยนะครับคือเขาก็จะตรวจสอบได้ว่าเอ๊ะอันนี้ล้างมากี่รอบอะลูกแล้วก็
อืม อืม ใช่ ต้อง3-4น้ำบางทีต้องแช่ด่างทับทิมแช่ผงฟูแช่เกลือ
ใช่ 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 หรือบางคนก็เรียนรู้เรื่องความสะอาดผ่านเรื่องของเสื้อผ้า
อืม อืม
ต่อให้ไปเลอะโคลนไปเตะฟุตบอลมาแค่ไหนหรือ ไปคลุกฝุ่นมาแค่ไหนนะครับเสาร์อาทิตย์ก็จะต้องมาจัดการเรื่องความสะอาด
อืม อืม
นะครับซึ่ง
อ๋อ
ที่กำลังคุยกับอาจารย์ปุ๋ยอยู่คือสามารถปลูกฝังได้ตั้งแต่วัยแรกเกิดเลยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ใช่ตั้งแต่เล็กๆเลยโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่นะต้องปลูกฝังให้กับลูกหลานเราด้วย
แสดงว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวจริงๆแล้วก็เป็น
อืม
จุดเริ่มต้นของสิ่งดีๆอีกหลายสิ่งเลยใช่ไหมครับอาจารย์มีประเด็นหรือว่าแง่มุมไหนที่จะเสริมให้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมรับทราบอีกไหมครับอาจารย์
ใช่ อันนี้อยากจะชวนอย่างนี้ค่ะ บางทีมาตรฐานความสะอาดแต่ละคนไม่เท่ากันนะ
อืมครับ
เนาะอย่างคนก็เคยไหมคะแบบเวลาคุณพ่อคุณแม่บางทีเราเห็นนะในหนังเรื่องในชีวิตจริงนะลูกหลานเราบางทีก็มีเหมือนกันนะพอบอกว่าเอ้ยแม่บอกอ่ะลูกไปอาบน้ำอย่างที่คุณโต้งบอกอะล้างผักรอบเดียวคุณโต้งว่าสะอาดละ
ใช่ครับ
แต่แม่บอกไม่ใช่ของแม่ต้องล้าง
ไม่ใช่
3-4 รอบ
ครับ
เราต้องแช่ด่างทับทิมด้วย
ใช่เลยครับผม <chuckles> เหมือนอาจารย์ปุ๋ยไปเห็นเหตุการณ์จริงเลยครับ
อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม หรือบางคนไม่ได้ยิ่งตอนนี้มาสารเคมีเยอะใช่ไหมคะต้องเปิดก๊อกน้ำแล้วก็ให้น้ำไหลผ่านผักอย่างเงี้ย
ครับ
2 นาทีค่ะมันถึงจะสะอาดหมดจดปราศจากเชื้อโรคและสาร
อา ครับ อ๋อแสดงว่าก็จะมีรายละเอียดคือสะอาดแล้วก็สะอาดได้อีกเนาะอาจารย์
ใช่ตอนนี้มาตรฐานไม่เหมือนกันอาจารย์อยากชวนคุณโต้งมองตัวอย่างอย่างนี้
เออ
อย่างถ้าเกิดเราที่บ้านเราอย่างบ้านคนไทยใช่ไหมยิ่งสมัยก่อนเนี่ยเขาจะต้องมี
ครับ
เหมือนบ่อน้ำเนาะให้ล้างเท้าก่อน
อาล้างเท้า
ก่อนขึ้นบ้านขึ้นเรือนอย่างเงี้ยบ้านทรงไทยเนาะใต้ถุนสูงๆแล้วเสร็จแล้วเขาก็จะมีผ้าเช็ดเท้าให้เราเช็ดเท้า
ครับ ครับ อืม
ที่อาจารย์อยากชวนให้คุณโต้งลองมองนิดนึงคือว่าผ้าเช็ดเท้าเราก็ไม่เอามาเช็ดตัวนะ
อ้อใช่ๆๆใช่ครับ
โอ้ใช่ไหม ผ้าเช็ดตัวเราก็ไม่เอามาเช็ดหน้านะ
ใช่ครับอาจารย์
บางคนก็จะมีแยกเนาะผ้าเช็ดหน้าผืนเล็กๆนะใช่ไหมผ้าขนหนูอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ครับ ใช่ครับ
หรือว่าเรามีผ้าเช็ดจานทำความสะอาดจาน
อืม
เนาะแต่ว่าผ้าเช็ดจานนั้นเราก็ไม่เอามาเช็ดแว่นนะ
อ้อก็จริงครับ
แล้วบางคนมีเครื่องประดับอีกเขาก็แบบโอ้ผ้าที่เช็ดพวกจิวเวลรี่พวกเนี้ยก็ยิ่งต้องละเอียดต้อง soft มากเลยนุ่มแยกไปอีกเลยเพราะฉะนั้นอยากจะชวนอย่างนี้ค่ะทุกท่านความสะอาดของแต่ละคนแต่ละเลเวลไม่เหมือนกัน
ก็แยกประ แยกไปอีกอืม ครับ
มาตรฐานความสะอาดของแต่ละคนก็เลยไม่เหมือนกันแต่ตรงนี้เป็นสิ่งที่เราค่อยๆปลูกฝังได้
อืม ครับ
คือบ้านเราแบบธรรมเนียมไทยเนาะวัฒนธรรมไทยยังมีการแยกเหมือนกับอะไรมีคำพูดที่ว่าต้องรู้จักที่ต่ำที่สูง
อือฮึ ครับ
อย่างที่อาจารย์พูดเมื่อสักครู่อะค่ะ
อืม
เราไม่เอาผ้าเช็ดเท้ามาเช็ดตัว
ครับ
เพราะเราก็จะแยกว่านี่คือผ้าเช็ดเท้า
อืม
นี่ผ้าเช็ดตัวนี่ผ้าเช็ดหน้าฉะนั้นจริงๆแล้วอะมันมาถึงใน status ของคนในสังคมเหมือนกัน
ครับ
ทำให้เรามีสัมมาคารวะ
อืมครับ
เราเคารพนี่คือคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะนี่คุณพ่อคุณแม่นี่คือผู้ใหญ่มี
อืม ครับ
seniority
ครับ
ที่เราต้องเคารพ
ครับ
นะนี่เป็นครูบาอาจารย์อย่างเงี้ยนะนี่เป็นพี่เป็นน้องเราก็จะให้เกียรติกันและเคารพกัน
อืม อืม
เนี่ยอาจารย์ว่าจริงๆมันเหมือนเรื่องละเอียดอ่อนคุณโต้ง
ครับ
มันจุดเริ่มต้นมาจากความสะอาดนี่เอง
อืม
แต่ความสะอาดเนี่ยทำให้เราเกิดความเคารพเกิดความเกรงใจกันนะเกิดการถ้อยทีถ้อยอาศัย
ครับ
นะคะอาจารย์ก็เลยอยากจะชวนว่าเนี่ยเราก็ค่อยๆมาสร้างมาตรฐานความสะอาดให้เรารู้จักแบ่งแยกประเภทเนาะ
อืม
classify
ครับ
เพราะว่าตะกี้ที่พูดถึงมาตรฐานความสะอาดไม่เท่ากันละเพราะว่าอะไรคะแต่ละคนอาชีพเรื่องความสะอาดก็ไม่เหมือนกัน
อืม
อย่างสมมุตินะคะถ้าเกิดเราเป็นแม่บ้านนะทำความสะอาดเราก็แค่ว่า ทำให้มันสะอาดที่ว่าเจ้านายจะได้ไม่ว่า ไม่มาตำหนิ
ครับ อืม
ใช่ไหมคะก็จะแบบแค่เนี้ยฉันพอละ
อืม
แต่ถ้าเกิดความสะอาดระดับเจ้านายอาจจะไม่ใช่เขาบอกโอ้นี่ไม่ได้นะ ออฟฟิศของเราเป็นที่รับแขกเนาะ
อืม
ลูกค้ามาถ้าเกิดมาเจอห้องน้ำไม่สะอาด
ครับ
ไม่อยากเข้าละไม่ประทับใจ
ครับ
มันไม่ทันได้ปลดทุกข์
อืม
จะมาคุยธุรกิจเจรจาแบบพันล้านหมื่นล้าน
เพิ่มเพิ่มทุกข์เข้าไปก่อนอีก
ใช่เขาเปลี่ยนใจแล้วเขาบอกโอ๊ย
<chuckles> ครับ
แค่ห้องน้ำคุณยังไม่ดูแลไม่รักษาความสะอาดเลยงั้นไม่เอาละไม่อยากทำธุรกิจด้วยอย่างเงี้ยก็มีใช่ไหมคะนี่พอเราทำอย่างนี้ให้ดีแล้วใช่ไหมคะมันจะเป็นหน้าเป็นตา
อืม อืม ครับ อืม
แล้วไม่ใช่แค่องค์กรแค่ธุรกิจนะคะถ้าประเทศของเราเนาะอย่างที่เราบอกหลายคนชอบไปเที่ยวอุ้ยไปต่างประเทศประเทศนู้นประเทศนี้เขาแบบสะอาดมากเลยประทับใจมากเลย
อืม
เห็นไหมคะคนก็อยากไปนักท่องเที่ยวก็ไปดึงดูดเม็ดเงินเข้าประเทศอีก
อืม
น้องเลยอยากมาเชิญชวนนะคะเนี่ยเริ่มจากจุดเล็กๆในครอบครัวก่อนในองค์กรของเราออฟฟิศของเรา ในที่ทำงานนะในชุมชนของเราหมู่บ้านของเราค่อยๆขยับขยายมาเป็นตำบลเป็นอำเภอเป็นจังหวัด นะบางทีก็ค่อยๆรณรงค์เนาะ
ครับผม
พ่อเมืองแต่ละจังหวัดก็ได้ค่อยๆทำนะ
อืม ครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็จะเป็นการดึงดูดแล้วแบบให้ลูกค้าอยากมาเจรจาอยากมาติดต่อด้วยเขาก็ประทับใจ
อืม
นะคะ อย่างตัวอย่างง่ายๆคุณโต้งเคยไปเที่ยววัดที่ไหนมั้งไหมคะ แล้วเขาก็แบบว่าบางวัดนี่มีป้ายชูโรงเลยที่นี่ห้องน้ำสะอาด
อืม อาใช่ครับใช่ๆๆหรือแม้แต่ปั๊มน้ำมันเป็นจุดขายเลย
ปั๊มน้ำมันก็ยังมี ใช่ไหม จริงๆปั๊มน้ำมันนี่เขาขายอะไรคะคุณโต้ง
ขายน้ำมันสิครับอาจารย์
โอ้ขายน้ำมันเนาะแต่เขาขึ้นป้ายว่า
ห้องน้ำสะอาด
ร้านอาหารบางที่นะ
ใช่
ยิ่งขาออกจากกรุงเทพนะจะมีร้านดังๆเนาะ
ใช่ ครับ
ห้องน้ำ50ห้อง
อือฮึ
100ห้องแล้วเขาจะบอกว่าที่นี่ห้องน้ำสะอาด
ครับผม
เห็นไหมคะทั้งนั้นที่เขาขายอาหารนะ
อืม
แต่เนี่ยมันเป็นหัวใจสำคัญมากๆเลย
แสดงว่าเป็นเรื่องที่ ใกล้ตัวจริงๆเลยเนาะแล้วก็เป็นเรื่องที่เป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งดีๆหรือเป็นจุดเริ่มต้นของความร่ำรวยก็ยังได้เลยเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ ค่ะใช่
ครับ
เนาะแล้วมันเป็นสิ่งใกล้ตัวที่เรามองข้าม
ครับ
นี่อย่างที่อาจารย์บอกเห็นไหมถ้าเกิดความสะอาดนะแม่บ้านก็ระดับหนึ่งเนาะเจ้านายระดับหนึ่งแต่อยากให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกนิดหนึ่ง
อืม
สำหรับคนที่เป็นแพทย์
ครับ
เป็นคุณหมออ่ะ
ครับ
โอ้ความสะอาดสำคัญมากเลยไหม
โอ้สุดๆเลยครับอันนั้นครับ
ใช่ไหมยิ่งโดยเฉพาะห้องผ่าตัด
ครับ
ใช่ไหมคะโอ้เครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์เพราะว่าผ่าตัดคนไข้ถ้าเกิดอุปกรณ์ไม่สะอาดติดเชื้อทำให้คนไข้เป็นยิ่งกว่าเดิมนะ
เพิ่มงานงานงอกอีกงานงอก
คนไข้บางทีเสี่ยงชีวิตด้วยซ้ำแล้วก็จะติดอะไรนะโรค
ครับ
ติดเชื้อในกระแสเลือด <laughs> ใช่ไหมโรคนี้แบบทำให้เสียชีวิตกันมาเยอะเลย
ครับผม ใช่ อา
งั้นตรงนี้เนาะอยากเชิญชวนนะคะ
ครับผมทั้งหมดนะครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกท่านครับเรามาพูดถึงเรื่องดีๆใกล้ตัวใน episode นี้นะครับนั่นก็คือเรื่องของความสะอาดเรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของความดีหลายๆด้านเลยนะครับผม แล้วก็ความดีหรือว่าความดีที่เห็นได้ชัดนะครับเกิดจากความสะอาดที่เรามีการแบ่งชัดเจนนะครับว่า ผ้าชนิดนี้ใช้กับงานทำความสะอาดชนิดนั้นใช่ไหมครับ พอเราออกไปสู่สังคมเราก็ทำให้รู้ว่าอ๋อคำพูดคำจาชนิดนี้เหมาะสำหรับคนเจนนั้นคนเจนนี้ทำให้เกิดความรู้รักสามัคคีความเคารพในผู้ คนที่ต่างวัยแตกต่างกันไปเนาะโอ้เป็นเรื่องราวดีๆใน episode นี้มากๆเลยเดี๋ยวอาจารย์ปุ๋ยมีเสริมก่อนจะปิดท้ายใน episode นี้ไหมครับเชิญเลยครับ
ค่ะก็อยากเชิญชวนเนาะสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่แบบว่าเรื่องเล็กๆใกล้ตัวแต่ถ้าเกิดทำแล้วนะมันเหมือนเป็นสิ่งที่เล็กน้อยแต่เมื่อไหร่ความสมบูรณ์จะเกิดขึ้นจากเรื่องเล็กน้อยนั่นแหละ แล้วเมื่อไหร่มันสมบูรณ์เกิดขึ้นแล้วมันไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยเลยค่ะ
อืม ครับผม
เนาะแล้วก็เริ่มต้นจากครอบครัวนะจากคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายคนใกล้ชิดปลูกฝังให้กับลูกหลานของเราแล้วพอดีขึ้นเขาก็จะได้นิสัยดีๆอย่างที่อาจารย์ยกตัวอย่างเนี่ย
ครับ
พี่สาวอาจารย์เขียนหนังสือก็เรียบร้อยแต่งตัวก็เรียบร้อยเขาก็จะมีความเนียบพอทำงานอ่ะแล้วมันก็ส่งผลในเรื่องของการเรียนของเขาด้วยนะคะ
ครับผม
นะเขาก็จะจับประเด็นได้ตั้งใจเรียนเป็นเด็กเรียนดีได้รับรางวัลเรียนดีด้วยค่ะ
โอ้เป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งดีๆในชีวิตจริงๆเลยเนาะ
อืม ใช่ค่ะแล้วก็
ลองดูนะครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านครับความสะอาดนะครับเป็นเรื่องใกล้ตัวนะครับเริ่มง่ายๆเลยเนาะทำความสะอาดห้องของเราก่อนไม่ต้องหลังใหญ่นะครับเอาห้องของเราก่อนแล้วก็ดูแลตัวเราเองเนี่ยแหละนะครับให้สะอาดตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าเลยเนาะอาจารย์เนาะอาบน้ำทุกวันเมืองไทยเมืองร้อนก็อาบวันละ2ครั้งก็ได้นะครับไม่มีใครว่าอะไรเนาะเพราะว่าเมืองไทยเมืองร้อน โอเคนะครับ
ค่ะ โอเค
ครับผมสำหรับ episode นี้นะครับก็จะต้อง bye bye กันไปก่อนละนะครับเดี๋ยว episode ถัดไปเรามีเรื่องราวดีๆอะไรเกี่ยวกับชีวิตคนทำงานทั้งที่ทำมานานแล้วทำมาสักระยะหนึ่งนะครับหรือว่าเป็น first jobber เรามาติดตามใน GIVE_ME5 Podcast กันสำหรับวันนี้ลาท่านผู้ฟังผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีอาจารย์ปุ๋ยครั บ